โบราณจะใช้ส่วนน้ำของยอดเครือเขืองหยดลงหัวหูดภายในเจ็ดวัน หูดจะหายดีนักแล กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบงสงย่างคือเก่าครับผมมื้อนี้ผมมีเครือเขือง หรือว่ากำลังควายถึกมาฝากครับผม โบราณจะใส่ส่วนหัว เงา ฮาก ซึ่งมีรสเย็น ใส่เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงโลหิต บำรุงธาตุ แก้น้ำเหลืองเสีย ซอยบำรุงกำหนัด ใส่รักษาฝีภายในร่างกาย เปลือกนำมาตากแห้ง ต้มเคี่ยวดื่ม เป็นยาบำรุงร่างกายแก้ปวดเมื่อย ซอยบำรุงธาตุครับผม สำหรับกับผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับผม ฝากพี่น้องเฮา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อโยแน่เด้อกราบสวัสดีครับผม